สวัสดีค่ะ วันนี้เอาหวยฝันมาฝากค่ะ ฝันว่ามีคนเขาเขียนหวยให้เด้อค่ะ เขียนให้779 69ค่ะ 7กับ1ตัวเดียวกัน 6กับ9ตัวเดียวกันเด้อค่ะ อย่าลืม ไม่รู้มันจะมาไหม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เอาความฝันมาฝากของตัวเอง งวดที่แล้วก็ฝันได้3ตัวนะคะ มันก็เข้าอยู่นะคะ งวดที่แล้วฝันได้ นี่คืองวดที่แล้วของงวดที่แล้ว ฝันได้184มันก็เข้า18แต่ตัวเจ้าของเองนั้นซื้อแค่8184แล้วก็8448เท่านั้นนะคะ แล้วก็ซื้อ1771แต่81881บ่ซื้อนะคะ บุญมีแต่กำบังค่ะ ฝันได้นะคะฝันอันนี้ งวดที่แล้วฝันได้ตัวแดงๆเลยเด้อ184เนี่ย ก็คิดว่ามันจะมา84คักๆแต่18คือบ่ซื้อไปซื้อ1771โอ้ยเจ้าของก็ได้ฝันได้ฝันดี ก็คือบ่ซื้อ ไปซื้อทำไม8448อันนี้ก็ของงวดที่แล้วนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เอามาฝาก เพื่อจะได้มีโชคมีลาภนำกัน มันจะมาหรือไม่มาไม่รู้เด้อเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วมันก็มาให้อยู่นะ18นะ แต่งวดนี้79 69แต่69เนี่ยเขาย้ำว่าซื้อให้เป็นเด้อซื้อลอตเตอรี่ให้เป็นค่ะวะ ซื้อเอาค่ะมา ถึก ต้องตาใจตรงกับหวยที่เจ้าของที่ซื้ออยู่แล้วก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ดีล่ะงวดที่แล้วก็ฝันได้ โอ้ยบ่ซื้อนี่18ไปซื้อทำไม1771ก็ว่าจะซื้ออยู่แล้วลบออก ลบทิ้งนะคะ บ่ได้ส่ง โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆรวยๆปังๆเด้อค่ะ ฝากกดติดตามช่องจัสมินคนไกลบ้านด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้น โอเคค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามช่องจัสมินคนไกลบ้าน ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ